สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าจากดาวเหนือ พื้นที่แห่งความสงบทางปัญญา ที่จะช่วยนำทางจิตวิญญาณของคุณ ให้ผ่านพ้นค่ำคืนที่มืดมิด ไปสู่รุ่งอรุณแห่งความเข้าใจ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่คุณสละเวลาอันมีค่ามาร่วมเดินทางไปกับถ้อยคำและเรื่องราวในวันนี้ ในค่ำคืนที่ท้องฟ้าอาจจะดูมืดมน หรือในวันที่หัวใจของคุณอาจจะกำลังหนักอึ้ง ผมอยากชวนให้คุณลองจินตนาการถึงดาวเหนือครับ ดวงดาวที่ส่องสว่างอยู่นิ่ง ๆ ท่ามกลางการหมุนวนของจักรวาล มันไม่ได้ทำหน้าที่อะไรมากไปกว่าการดำรงอยู่ และส่องแสงนำทางให้กับนักเดินทางที่หลงทาง และในวันนี้ผมหวังว่าเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่า จะทำหน้าที่เปรียบเสมือนแสงดาวดวงน้อยๆ ดวงนั้น ที่จะช่วยส่องสว่างเข้าไปในมุมที่ลึกที่สุดของหัวใจคุณครับ หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ เป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นใคร อายุเท่าไหร่ หรือประสบความสำเร็จมามากแค่ไหน ต่างก็ต้องเคยเผชิญหน้ากับมันมาแล้วทั้งสิ้น มันคือเงามืดที่คอยกระซิบข้างหูเรา ในยามที่เรากำลังจะก้าวเดินไปข้างหน้า มันคือกำแพงที่มองไม่เห็นที่กั้นขวางระหว่างตัวตนปัจจุบันของเรากับศักยภาพที่แท้จริงของเรา สิ่งนั้นคือความกลัวที่จะล้มเหลวครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ยิ่งเราเติบโตขึ้น ยิ่งเราแบกรับความคาดหวังไว้บนบ่ามากเท่าไหร่ ความกล้าหาญของเรากลับดูเหมือนจะหดเล็กลงสวนทางกันไป เราเริ่มกลัวที่จะตัดสินใจผิดพลาด เราเริ่มกลัวที่จะถูกมองว่าไม่เก่ง ไม่ดีพอ หรือกลัวว่าสิ่งที่เราสร้างมาทั้งชีวิตจะพังทลายลง เพียงเพราะก้าวเดินที่ผิดพลาดเพียงก้าวเดียว ความกลัวเหล่านี้ไม่ได้แค่ทำให้เราหยุดนิ่ง แต่มันกัดกินความสุขและความสงบในจิตใจเราไปทีละน้อย จนบางครั้งเราตื่นขึ้นมากลางดึก พร้อมกับหัวใจที่เต้นรัว และความว่างเปล่าที่บอกไม่ถูก วันนี้ผมจึงอยากพาคุณผู้ฟังทุกท่านดำดิ่งลงไปสำรวจรากเหง้าของความกลัวนี้ ผ่านเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่ชีวิตของเขาอาจจะคล้ายคลึงกับใครหลาย ๆ คนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้วิธีการโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบ และเปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้กลายเป็นงานศิลปะแห่งชีวิตที่งดงามที่สุดครับ ขอให้คุณผู้ฟังลองจินตนาการถึงภาพของผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่ากวินครับ กวินเป็นชายวัย 45 ปี ที่หากมองจากภายนอก ชีวิตของเขาดูเหมือนจะเป็นนิยามของความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบ กวินเป็นสถาปนิกและนักออกแบบภายในระดับแถวหน้าของวงการ เขาเป็นเจ้าของบริษัทออกแบบที่ได้รับรางวัลมากมาย ใบหน้าของเขามักจะปรากฏอยู่บนนิตยสารเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านและไลฟ์สไตล์อยู่เสมอ ด้วยบุคลิกที่ดูสุขุม นุ่มลึก และแววตาที่มุ่งมั่นทำให้ใครต่อใครต่างก็ชื่นชมและยึดถือเขาเป็นแบบอย่าง แต่เบื้องหลังภาพลักษณ์ที่ฉาบเคลือบด้วยความสำเร็จอันสวยหรูนั้น กวินกำลังเผชิญกับสงครามภายในใจที่ไม่มีใครร่วงรู้ ในวัย 45 ปี จุดที่ใครๆบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มั่นคงที่สุด กวินกลับรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนแผ่นน้ำแข็งที่บางเฉียบ และกำลังจะแตกออก ปัญหาของกวินไม่ใช่การขาดความสามารถ แต่คือความคาดหวังที่สูงลิ่วที่เขาสร้างขึ้นมาขังตัวเองไว้ ตลอดเส้นทางอาชีพ กวินไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองทำผิดพลาด งานทุกชิ้นต้องสมบูรณ์แบบ ทุก detail ต้องเป๊ะ ทุกการตัดสินใจต้องถูกต้อง100%ความสำเร็จในอดีตแทนที่จะเป็นแรงผลักดัน กลับกลายเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามขาเขาไว้ ยิ่งเขาประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งกลัวที่จะเสียมันไปมากเท่านั้น อาการของกวินเริ่มแสดงออกชัดเจนขึ้นในช่วงปีหลังมานี้ เขาเริ่มมีอาการนอนไม่หลับเรื้อรัง ทุกครั้งที่หลับตา เขาจะเห็นภาพโปรเจกต์งานที่อาจจะล้มเหลว เห็นภาพลูกค้าที่ผิดหวัง และเห็นภาพตัวเองที่ถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นคนล้มเหลว ความกลัวนี้เริ่มส่งผลกระทบต่องานของเขา จากคนที่เคยตัดสินใจฉับไว กวินเริ่มลังเล เขาใช้เวลาเป็นวันๆในการจ้องมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ว่างเปล่า ไม่กล้าแม้แต่จะลากเส้นแรกของการออกแบบ เพราะกลัวว่าเส้นนั้นจะไม่ใช่เส้นที่ดีที่สุด ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างของกวินก็เริ่มร้าวฉาน เขาเริ่มหงุดหงิดง่ายกับทีมงานที่ทำงานไม่ได้ดั่งใจ เขาเริ่มถอยห่างจากภรรยาและลูก เพราะไม่อยากให้ใครเห็นความอ่อนแอและความกังวลที่ซ่อนอยู่ภายใน ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา กวินจะรู้สึกถึงก้อนหนักๆที่ทับอยู่บนหน้าอก มันคือความกดดันมหาศาลที่บอกเขาว่า วันนี้ห้ามพลาดนะ ห้ามล้มนะ ถ้าล้ม แปลว่าแกมันห่วย เขาใช้ชีวิตอยู่บนความระแวงตลอดเวลา เหมือนคนที่กำลังเดินไต่ลวดสลิงข้ามหุบเหว โดยไม่มีตาข่ายรองรับ ความสุขในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่เขาเคยมี มันเลือนหายไปจนหมดสิ้น เหลือไว้เพียงความพยายามอย่างบ้าคลั่ง ที่จะรักษามาตรฐานและภาพลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ ในใจลึกๆ กวินรู้ดีว่าเขาไม่สามารถใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปได้ แต่เขาก็ไม่รู้วิธีที่จะหยุดมัน ความกลัวที่จะล้มเหลว มันช่างยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัว จนเขาไม่กล้าแม้แต่จะสบตากับตัวเองในกระจก มันเหมือนกับว่าเขากำลังถูกขังอยู่ในห้องกระจกเงาที่สะท้อนแต่ความคาดหวัง และเขาก็หาทางออกไม่เจอ จนกระทั่งวันหนึ่ง จุดเปลี่ยนของเรื่องราวก็เดินทางมาถึง ในรูปแบบของพายุฝนที่โหมกระหน่ำทั้งภายนอกและภายในจิตใจ วันนั้นเป็นวันที่กวินต้องส่งแบบร่างสุดท้ายสำหรับการประกวดออกแบบพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ โปรเจกต์นี้มีความสำคัญมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทอง แต่มันคือเกียรติยศสูงสุดที่สถาปนิกคนหนึ่งจะรับได้ กวินใช้เวลาเตรียมตัวมานานกว่า 6 เดือน แต่เมื่อถึงวันสุดท้าย เขากลับพบว่านั่งอยู่หน้าโต๊ะทำงานด้วยความว่างเปล่า เขาได้วาดและลบแบบร่างไปแล้วนับร้อยครั้ง ไม่มีแบบไหนที่ดีพอสำหรับเขาเลย ความสมบูรณ์แบบที่เขาไล่ตามเหมือนเส้นขอบฟ้าที่ยิ่งเดินเข้าหาก็ยิ่งถอยห่างออกไป ความเครียดพุ่งขึ้นถึงขีดสุด มือของเขาสั่นเทาจนจับปากกาไม่ได้ หัวใจเต้นรัวเร็วเหมือนกลองศึก ความคิดลบๆถาโถมเข้ามาในหัว ถ้างานนี้ไม่ผ่าน แกจบเหแน่ ทุกคนจะรู้ว่าแกมันของปลอม แกมันหมดไฟแล้วกวิน เสียงเหล่านั้นดังก้องจนหูอื้อ ในชั่วขณะแห่งความสับสนและตื่นตระหนก กวินตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ คว้ากุญแจรถ และวิ่งออกจากออฟฟิศท่ามกลางสายฝนที่เทลงมาอย่างหนัก เขาไม่ได้มีจุดหมายปลายทาง เขาแค่ต้องการหนี หนีจากโต๊ะทำงานตัวนั้น หนีจากความคาดหวัง และหนีจากความกลัวที่กำลังจะบดขยี้เขา กวินขับรถฝ่าสายฝนออกไปนอกเมืองอย่างไร้ทิศทาง เขาขับไปเรื่อยๆ จนตึกสูงร้ายฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นทุ่งนาและป่าเขา ท้องฟ้าเริ่มมืดลง แต่ฝนยังคงตกหนัก จิตใจที่ว้าวุ่นทำให้เขาเลี้ยวรถเข้าไปในเส้นทางเล็กๆ สายหนึ่งที่มุ่งหน้าสู่ภูเขา โดยไม่รู้เลยว่าเส้นทางนี้จะพาเขาไปพบกับคำตอบที่เขาตามหามาทั้งชีวิต รถของกวินแล่นมาจอดที่หน้าหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขา หมู่บ้านนี้ดูเงียบสงบเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยหมอกจางๆ และกลิ่นไอดินที่ลอยขึ้นมาหลังฝนตก ความเหนื่อยล้าจากการขับรถและความเครียดสะสมทำให้กวินตัดสินใจหาที่พักพิงชั่วคราว เขาเดินเข้าไปในซอยเล็กๆ ที่ปูด้วยอิฐมอญสีส้ม และสายตาก็สะดุดเข้ากับแสงไฟสีส้มอุ่นๆ ที่ลอดออกมาจากบ้านไม้กึ่งปูนหลังหนึ่ง ป้ายหน้าร้านเขียนด้วยลายมือหวัดๆแต่สวยงามว่า Kintsugi ศิลปะแห่งการเชื่อมต่อ ด้วยความสงสัยและต้องการที่หลบฝน กวินจึงผลักประตูไม้บานเก่านั้นเข้าไป เสียงกระดิ่งลมกรุ้งกริ้งดังขึ้นเบาๆ ต้อนรับการมาถึงของเขา ภายในร้านอบอวลไปด้วยกลิ่นของยางไม้ ชาเขียวคั่ว และความเงียบที่สงบเย็นอย่างประหลาด มันไม่ใช่ความเงียบที่น่าอึดอัด แต่เป็นความเงียบที่โอบอุ้มจิตใจ ร้านนี้เต็มไปด้วยถ้วยชามและแจกันเซรามิก วางเรียงรายอยู่บนชั้น แต่สิ่งที่แปลกตาคือ ภาชนะหลายชิ้นมีรอยร้าวที่ถูกประสานด้วยเส้นสีทองอาราม ส่องประกายแวววาวท่ามกลางแสงไฟสลัว ที่มุมห้องด้านใน ชายชราคนหนึ่งกำลังนั่งทำงานอยู่อย่างจดจ่อ เขาคือลุงพล ช่างฝีมือผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะ Kintsugi หรือศิลปะการซ่อมแซมเครื่องปั้นดินเผาที่แตกหักด้วยยางรักและผงทองคำ ลุงพลดูมีอายุราวๆ 70 ปี ผมสีดอกเลาของท่านถูกมัดรวบไว้อย่างเรียบร้อย สวมชุดทำงานเปื้อนฝุ่นเล็กน้อย แต่แววตาของท่านกลับใสกระจ่างและเปี่ยมด้วยความเมต หลบฝนหรือพ่อหนุ่ม ลุงพลเอ่ยถามโดยที่ตายังคงจ้องมองอยู่ที่ถ้วยชาที่แตกเป็นสองเสี่ยงในมือ กวินพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวทักทาย ครับ ผมแค่ขับรถหลงมาและอยากหาที่สงบสงบพักสักหน่อย ลุงพลยิ้มมุมปากและผายมือเชิญให้กวินนั่งลงที่เก้าอี้ไม้ฝั่งตรงข้าม เชิญนั่งก่อนสิ ดื่มชาร้อนๆสักถ้วยจะได้คลายหนาว กวินนั่งลง สายตาของเขายังคงจับจ้องไปที่มือของลุงพล ที่กำลังค่อยๆบรรจงทายางรักลงบนรอยแสกของถ้วยใบนั้นอย่างใจเย็น ความนิ่งของลุงพลขัดแย้งกับพายุในใจของกวินอย่างสิ้นเชิง กวินอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นว่า ลุงครับ ของที่มันแตกไปแล้ว มันจะกลับมาเหมือนเดิมได้ยังไงครับ ซ่อมไปมันก็มีรอยร้าว มันก็ไม่สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมใช่ไหมเหรอครับ คำถามนี้ไม่ได้หมายถึงแค่ถ้วยชา แต่กวินกำลังถามแทนชีวิตของเขาเองที่เขารู้สึกว่ามันกำลังแตกร้าว ลุงพลวางพู่กันลงช้าๆ เงยหน้าขึ้นมองกวินด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง เหมือนมองทะลุเข้าไปเห็นความกลัวในใจเขา พ่อหนุ่ม ใครบอกเธอว่าเป้าหมายของการซ่อมแซม คือการทำให้มันกลับไปเหมือนเดิม ลุงพลหยิบถ้วยชาใบหนึ่งที่ซ่อมเสร็จแล้วขึ้นมาให้กวินดู ถ้วยใบนี้มีรอยแตกพาดผ่านกลางลำตัว แต่รอยแตกนั้นถูกถมเต็มด้วยทองคำแท้ทำให้เกิดเป็นลวดลายเส้นสายที่งดงาม และมีเอกลักษณ์ที่ไม่มีถ้วยใบไหนในโลกจะเหมือนได้ ในปรัชญาของ Kintsugi เราไม่ได้พยายามซ่อนรอยแผล หรือแสร้งทำว่ามันไม่เคยแตกสลาย ลุงพลกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แต่เรายอมรับความเสียหายนั้น เราโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบ และเราเชื่อมสมานมันด้วยสิ่งที่มีค่าที่สุด นั่นคือทองคำ เพื่อเป็นการประกาศก้องว่า ถึงแม้มันจะเคยแตกสลาย แต่มันก็ยังคงงดงาม และทรงคุณค่ายิ่งกว่าเดิมเสียอีก เพราะตอนนี้มันมีเรื่องราวของมันเอง กวินนิ่งฟังราวกับถูกสะกด คำพูดของลุงพลกระแทกใจเขาอย่างจัง แต่ลุงครับ กวินเสียงสั่นเครือ ในโลกความเป็นจริง ในโลกของการทำงาน ความผิดพลาดคือความล้มเหลวครับ ถ้าผมทำพลาด ผมจะถูกตัดสิน ผมจะสูญเสียทุกอย่างที่สร้างมา ผมกลัวว่าถ้าผมล้มลง ผมจะลุกขึ้นมาไม่ได้อีก ลุงพลรินชาใส่ถ้วยที่มีรอยทองคำใบนั้น แล้วเลื่อนมาตรงหน้ากวิน ดื่มสิ ท่านบอก แล้วบอกลุงสิว่า ชาในถ้วยที่เคยแตกใบนี้ รสชาติมันแย่กว่าชาในถ้วยใหม่หรือเปล่า กวินยกถ้วยขึ้นจิบ ความอุ่นของชาและความหอมละมุนซึมซาบเข้าไปในร่างกาย ไม่ครับ มันอร่อยมาก กวินตอบ เห็นไหม ลุงพลยิ้ม คุณค่าของถ้วยใบนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่ามันไม่เคยแตก แต่อยู่ที่ว่ามันยังทำหน้าที่ของมันได้ดีแค่ไหน การที่เธอมีบาดแผล การที่เธอเคยล้มเหลว หรือการที่เธอมีความกลัว มันไม่ได้ลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเธอลงเลยแม้แต่น้อย กลับกัน ประสบการณ์เหล่านั้นคือวัตถุดิบชั้นดี ที่จะทำให้ชีวิตของเธอมีมิติ มีความลึกซึ้ง และมีความเข้าใจโลกมากขึ้น ลุงพลหยิบถ้วยดินเผาดิบที่ยังไม่ได้เผาขึ้นมาใบหนึ่ง แล้วยื่นให้กวิน ลองถือดูสิพ่อหนุ่ม ความกลัวของเธอก็เหมือนถ้วยใบนี้ เธอกำมันไว้แน่นเกินไป เพราะกลัวมันจะตกแตกใช่ไหม กวินพยักหน้า เขารู้สึกว่ามือกำลังเกร็ง ยิ่งเธอกำแน่น เธอยิ่งเจ็บมือและถ้วยก็ยิ่งเสี่ยงที่จะบิดเบี้ยว ลองคลายมือออกสิ ลุงพลแนะนำ ความกลัวที่จะล้มเหลว มันเกิดขึ้นเพราะเธอเอาตัวตนของเธอไปผูกติดกับผลลัพธ์ของงาน เธอคิดว่างานคือตัวเธอ ถ้างานพัง ตัวเธอก็พัง แต่ความจริงคือ เธอไม่ใช่ผลงานของเธอ เธอคือผู้สร้างสรรค์ และผู้สร้างสรรค์ที่แท้จริง ต้องกล้าที่จะทำลายกรอบเดิมๆ กล้าที่จะเสี่ยง และกล้าที่จะยอมรับว่า ความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ลองดูรอยแผลเป็นที่นิ้วลุงสิ ลุงพลชูมือที่หยาบกร้านให้ดู ทุกรอยแผลคือบทเรียนที่สอนให้ลุงรู้วิธีจับมีดให้ดีขึ้น รู้วิธีลงน้ำหนักมือให้แม่นยำขึ้น ถ้าลุงกลัวที่จะโดนบาด ลุงคงไม่มีวันเป็นช่างที่เก่งได้ในวันนี้ พ่อหนุ่ม ความล้มเหลวไม่ใช่ขั้วตรงข้ามของความสำเร็จ แต่มันคือส่วนประกอบของความสำเร็จ ถ้าเธอไม่เคยล้ม เธอจะรู้ได้ยังไงว่าต้องลุกขึ้นท่าไหนถึงจะสง่างามที่สุด บทสนทนาในคืนนั้นดำเนินไปอย่างยาวนาน ท่ามกลางเสียงฝนที่ค่อยๆซาลง ลุงพลไม่ได้สอนเทคนิคการทำงาน แต่ท่านสอนศิลปะการมองชีวิต ท่านทำให้กวินเห็นว่าความสมบูรณ์แบบที่เขาไล่ตามนั้นไม่มีอยู่จริง มันเป็นเพียงภาพลวงตาที่ทำให้เขาเป็นทุกข์ ความงามที่แท้จริงซ่อนอยู่ในความไม่สมบูรณ์ ในความบิดเบี้ยว และในร่องรอยของการผ่านประสบการณ์ กวินเริ่มเข้าใจว่าที่ผ่านมาเขากลัวเงาของตัวเอง เขากลัวสิ่งที่ยังมาไม่ถึง จนลืมที่จะชื่นชมความงามของปัจจุบันขณะ เมื่อแสงแรกของวันใหม่เริ่มจับขอบฟ้า ฝนหยุดตกแล้ว ทิ้งไว้เพียงอากาศที่สดชื่น และท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีทอง กวินเดินออกมาจากร้านของลุงพลพร้อมกับความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้รู้สึกว่าปัญหาที่รออยู่ที่ออฟฟิศหายไป แต่เขารู้สึกว่าใจของเขาใหญ่ขึ้น จนสามารถโอบรับปัญหาเหล่านั้นได้ กวินมองย้อนกลับไปที่ร้าน Kintsugi เขาเห็นลุงพลโบกมือลาพร้อมรอยยิ้ม กวินยกมือไหว้ขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจ ขอบคุณสำหรับบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต กวินขับรถกลับเข้าเมืองด้วยความรู้สึกที่เบาสบายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาตรงไปที่ออฟฟิศนั่งลงที่โต๊ะทำงานตัวเดิม แต่ครั้งนี้สายตาที่เขามองกระดาษเปล่าเปลี่ยนไป เขาไม่ได้มองมันด้วยความกลัวว่าจะทำมันพัง แต่เขามองมันด้วยความตื่นเต้นที่จะได้ลองสร้างสรรค์อะไรบางอย่าง กวินหยิบดินสอขึ้นมาแล้วเริ่มวาดเส้นแรกลงไป เส้นนั้นอาจจะไม่ตรงเป๊ะ แต่มันเต็มไปด้วยความมั่นใจและอิสระ เขาอนุญาตให้ตัวเองร่างแบบที่อาจจะดูแปลกตา อนุญาตให้ตัวเองลองผิดลองถูก และเมื่อเขาพบจุดบกพร่อง แทนที่จะตื่นตระหนกและลบทิ้งทั้งหมด เขากลับมองหาทางแก้ไขและปรับปรุงมันให้เป็นจุดเด่น เหมือนกับที่ลุงพลใช้ทองคำเชื่อมรอยร้าว โปรเจกต์พิพิธภัณฑ์ที่เขาออกแบบใหม่ในครั้งนี้ไม่ได้สมบูรณ์แบบตามตำรา แต่มันเต็มไปด้วยจิตวิญญาณ มันมีความดิบ ความจริง และอารมณ์ความรู้สึกที่สะท้อนออกมาจากประสบการณ์ที่เขาเพิ่งได้รับ กวินไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องชนะเลิศ เขาเพียงแค่มีความสุขที่ได้ทำงานศิลปะชิ้นนี้ให้ดีที่สุดในแบบของเขา และนั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เขาได้รับ ชัยชนะเหนือความกลัวของตัวเอง เรื่องราวของกวินอาจจะเป็นเรื่องราวของเราทุกคนครับ การเดินทางของชีวิตไม่ใช่เส้นตรงที่ราบเรียบ แต่มันคือเส้นทางที่ขรุขระ เต็มไปด้วยหลุมบ่อและทางเลี้ยวที่เราคาดเดาไม่ได้ ความกลัวที่จะล้มเหลวเป็นเรื่องธรรมชาติครับ แต่เราอย่าปล่อยให้ความกลัวนั้นมาเป็นนายเรา หรือมาหยุดยั้งเราจากการใช้ชีวิต จงจำไว้เสมอครับว่า คุณค่าในตัวคุณไม่ได้วัดจากจำนวนครั้งที่คุณล้ม แต่วัดจากหัวใจที่กล้าหาญที่จะลุกขึ้นมาใหม่ และโอบกอดรอยแผลเหล่านั้นด้วยความภาคภูมิใจ หากวันนี้คุณกำลังรู้สึกกลัว ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ถ้าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบทเรียนใหม่ที่สวยงามกว่าเดิม เราจะยังกลัวมันอยู่ไหม ลองมองดูรอยร้าวในชีวิตของคุณ แล้วจินตนาการว่าคุณกำลังเททองคำลงไปในรอยเหล่านั้น เปลี่ยนความผิดหวังให้เป็นปัญญา เปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นความเข้มแข็ง และเปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลังในการขับเคลื่อนชีวิต ชีวิตที่สมบูรณ์แบบอาจจะน่าสนใจ แต่ชีวิตที่ผ่านการแตกสลาย และประกอบขึ้นมาใหม่ด้วยความเข้าใจ คือชีวิตที่งดงามและเป็นอมตะครับ ขอให้คุณกล้าที่จะเป็นดั่งถ้วยชาใบนั้น ที่แม้จะมีรอยร้าว แต่ก็ยังคงงดงามและมีคุณค่าในแบบของตัวเอง สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต และมีความกล้าหาญที่จะโอบกอดทุกเรื่องราวในชีวิต ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ สวัสดีครับ